เรื่องของสมดุลหมายถึงวัตถุจะรักษาสภาพเดิม หรือมีแรงมากระทำแล้ว ผลลัพธ์ของแรงทั้งระบบมีค่าเป็นศูนย์นั่นเอง โดยหลักการตัวนี้เราสามารถที่จะแก้โจทย์ในเรื่องของสมดุลได้ วิธีการที่ 1 ใช้ทฤษฎีของแรงในการแยกองค์ประกอบของแกนย่อย ทฤษฎีที่ 2 ใช้กฎของไซน์หรือทฤษฎีลามี่เข้ามาช่วยในการแก้โจทย์ หลักในการแก้โจทย์ในเรื่องของการแยกองค์ประกอบแกนย่อย เข้าไปใช้ในเรื่องของสมดุลนั้น เราจะสรุปเป็น 2 ทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีแรกคือ แรงทางซ้ายเท่ากับแรงทางขวา ทฤษฎีที่ 2 คือ แรงขึ้นเท่ากับแรงลง หลังจากนั้นเราใช้เทคนิคการแทนค่าเพื่อแก้โจทย์ในเรื่องของการหาสมดุลหรือแรงตึงเชือกตามโจทย์กำหนดได้
วันนี้เรามาคำนวณเกี่ยวกับตัวอย่างในเรื่องของสมดุล ซึ่งเราใช้ทฤษฎีของการแยกองค์ประกอบของแรง นักศึกษาก็จำทั้งหมด 2 หลักการนะครับผมก็คือ แรงทางซ้าย มีค่าเท่ากับแรงทางขวา อันที่ 2 แรงขึ้น เท่ากับแรงลง จากรูปมีจุดร่วมตรงไหน เราก็จำลองแกน x y เข้าไปในจุดร่วมนั้น หลังจากนั้นเราก็หามุมโดย 37 กระทำกับ T1 และ 53 กระทำกับ T2 ฉะนั้นเราก็ใช้ทฤษฎีของมุมแย้ง เราดึง T1 มาในแนวแกน x เป็นด้านในก็จะกลายเป็น T1 cos 37 T1 ดึงขึ้น เป็นด้านนอกก็จะกลายเป็น T1 คูณ sin 37 T2 ดึงลงมาในแนวแกน x เป็นด้านในก็จะกลายเป็น T2 คูณ cos 53 T2 ดึงขึ้นก็จะกลายเป็น T2 คูณ sin 53 ดังนั้นเราเข้าสู่เงื่อนไขแรกก็คือแรงทางซ้ายเท่ากับแรงทางขวา เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าแรงทางซ้ายของเราคือ T2 cos 53 แรงทางขวาคือ T1 cos 37 จับเข้าสู่เงื่อนไขที่ 1 แรงทางซ้าย เท่ากับแรงทางขวา เนื่องจากติดตัวแปรทั้งคู่ เราก็ทำการย้ายสมการให้ด้านซ้ายเหลือแต่ T2 หรือตัวแปรเดียวนั่นเอง ดังนั้น T2 ก็เท่ากับ T1 cos 37 ตั้ง หารด้วย cos 53 เป็นสมการที่ 1 หลังจากนั้นเราแทนด้วยทฤษฎีที่ 2 ก็คือแรงขึ้นเท่ากับแรงลง เราพบว่าแรงขึ้นของเรามีทั้งหมด 2 ตัวก็คือ T1 sin 37 และ T2 sin 53 ส่วนแรงลงของเรามีตัวเดียวคือ W หรือน้ำหนักของวัตถุมีค่าเท่ากับ 90 นิวตัน เราก็ทำการแทนค่าของข้อมูล แรงขึ้นคือ T1 sin 37 บวกกับ T2 sin 53 เท่ากับแรงลง W ทำการแทนค่า T1 sin 37 แต่สืบเนื่องจากสมการที่ 1 เราเอาสมการที่ 1 มาแทนตรงตำแหน่ง T2 นะครับผม ก็คือกล่องนี้ทั้งกล่องมี T2 ตรงไหนแทนด้วยกล่องนี้ทั้งกล่องนะครับ ก็จะได้เป็น T1 cos 37 ส่วน cos 53 ส่วน sin 53 คงเดิม เท่ากับ W มีค่าเท่ากับ 90 องศา หลังจากนั้นเราหาค่าของ sin 37 ก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 คือ cos 37 หาร cos 53 คูณ sin 53 ก้อนที่ 2 ก้อนที่ 1 sin 37 มีค่าเท่ากับ 0.6 ก้อนที่ 2 มีค่าเท่ากับ 1.0 จากสมการนี้เราจะพบว่าตัวแปรตัวเดียวกันเราสามารถนำสัมประสิทธิ์หรือตัวเลข มารวมกันได้ก็จะกลายเป็น 0.6 บวกกับ 1.0 คูณกันกับ T1 มีค่าเท่ากับ 90 เพราะฉะนั้น 90 หารด้วย 0.6 บวกกับ 1.0 ก็จะได้ค่าของ T1 ออกมามีค่าเท่ากับผลลัพธ์ที่ได้ T1 ก็มีค่าเท่ากับ 56.25 นิวตันนั่นเอง หลังจากนั้นเมื่อเราได้ T1 นำค่า T1 ที่เราได้ แทนลงในสมการที่ 1 ตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้น T1 มีค่าเท่ากับ 56.25 หา T2 จากสมการที่ 1 T2 มีค่าเท่ากับ 56.25 ตั้ง คูณด้วย cos 37 หารด้วย cos 53 เราก็จะได้ T2 ออกมา ซึ่ง T2 ของเรามีค่าเท่ากับ 74.64 นิวตัน นั่นเอง